สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีในการลบประวัติการดูคลิปใน TikTok กันค่ะทุกคน บางทีนะคะทุกคนเราเนี่ยมีการดูคลิปใน TikTok เยอะมากๆเลยบางทีเลื่อนผ่านปัดผ่านนะคะเขาก็เก็บเป็นประวัติไว้หมดนะ ทีนี้นะคะเราเนี่ยจะทำยังไงถึงจะลบประวัติการดูใน TikTok ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความจำในโทรศัพท์ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันมีการประมวลผลที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะพาไปดูวิธีการลบประวัติการดูใน TikTok กันค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากรู้วิธีกันแล้วนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะก็สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ เข้าแอป TikTok นะคะเราไปดูวิธีการลบประวัติการดูใน TikTok กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนบอกเพื่อนๆนะคะ กดเข้ามาในตัว TikTok ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดที่ตัวโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะคะ และอันนี้นะคะก็เป็นโปรไฟล์ใน TikTok ของพลอยเองนะคะ Alochar Channel นะคะ ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะทุกคนก็อันดับแรกนะคะพอเรามาที่ตัวโปรไฟล์แล้วนะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่ตัวขีดสามขีดด้านบนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กดไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็ทำการเลื่อนลงมาค่ะทุกคนนี่นะคะ เขาจะมีตัวศูนย์กิจกรรมอยู่ค่ะ ก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีคำว่าประวัติการดูค่ะ ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะเขาเนี่ยก็จะแสดงขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นคลิปทั้งหมดนะคะ ที่เราเนี่ยเคยมีการดูไว้ใน TikTok ค่ะทุกคน ก็คือคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าเราจะปัดผ่านแป๊บเดียว หรือว่าปัดผ่านนานๆ ดูนานๆเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลมาไว้ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะ โดยเรานะคะสามารถกดเลือกลบเป็นบางคลิปได้นะคะ ที่เราคิดว่าคลิปนี้ฉันอยากลบออกจากประวัติการดูไปนะคะ เรานะคะสามารถกดเลือกด้านบนได้เลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็กดเลือกบางคลิปที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลบนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นติ๊กถูกขึ้นมาแล้วนะ สมมติว่าพออยากลบแค่สามคลิปนี้นะคะพลอยก็จะกดลบตรงนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะเขียนนะคะว่าเป็นการลบประวัติการดูที่เลือกหรือไม่ตรงนี้นะคะ โดยตัวเลือกนี้นะคะจะลบประวัติการดูที่เลือกออกโดยถาวรเลยนะคะเพื่อนๆนะ แล้วเราเนี่ยจะเก็บข้อมูลประวัติการดูของคุณเนี่ยไว้ระยะหนึ่งนะคะ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานของ TikTok ถ้าเรามั่นใจแล้วนะคะว่าเราอยากลบก็คือกดลบตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะเขายังมีอีกหนึ่งวิธีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบฉันอยากลบแบบเยอะๆเลยทีเดียวนะคะ ไม่อยากมานั่งไล่ลบทีละอันก็ลบได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเรานะคะกดเลือกที่ด้านบนเหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นด้านล่างนะคะทุกคนเขาจะเขียนว่าเลือกประวัติการดูทั้งหมดนะคะก็กดติ๊กไปเลยเนี่ยเขาก็จะขึ้นติ๊กทุกอันเลยนะคะทุกคนเนี่ยเลื่อนไปด้านล่างนะคะเขาก็จะติ๊กไว้ทั้งหมดเลยนะ หลังจากนั้นนะคะก็กดลบวิธีเดียวกันเลยค่ะ กดลบนะอ่ะและอันนี้นะคะเขาก็จะเขียนไว้นะคะว่าลบประวัติการดูทั้งหมดจาก หนึ่ง ร้อยแปดสิบ วันที่ผ่านมาอย่างถาวรหรือไม่นะถ้าเราเนี่ยมั่นใจแล้วนะคะว่าต้องการลบเพื่อนๆก็กดลบไปได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเขาก็จะลบประวัติทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบ วันที่เขาเก็บมาเนี่ยล้างออกไปทั้งหมดเลยนะคะประวัติการดูที่เราเคยดูไว้เนี่ยก็จะไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะคะถ้าเพื่อนๆกลับไปเล่น TikTok เหมือนเดิมเลื่อนดูเหมือนเดิมนะคะเขาก็จะเก็บประวัติไว้เหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าเราอยากกดลบเนี่ยก็มากดลบวิธีง่ายๆอย่างที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะก็มีเลือกแบบสอง option นะคะจะลบเป็นบางคลิปหรือว่าลบทั้งหมดก็ทำตามกันได้เลยค่ะทุกคนโอเคค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นะคะเราก็ไปดูนะคะวิธีการลบประวัติการดูใน TikTok มาแล้วนะทีนี้ค่ะจะมีอีกหนึ่งประวัตินะคะนั่นก็คือประวัติการค้นหาใน TikTok นั่นเองค่ะบางทีเนี่ยเรากดพิมพ์เรากด search ค้นหานะคะแล้วเราจะลบประวัติการค้นหาได้ยังไงนะคะทุกคนนะก็อยู่ที่หน้าเดียวกันเลยนะคะพอเรามาอยู่ในศูนย์กิจกรรมค่ะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีค้นหาประวัติค่ะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยโดยการค้นหาประวัติตัวนี้นะคะก็จะมีรวบรวมประวัติที่เรามีการพิมพ์ search ค้นหาไว้ทั้งหมดเลยค่ะว่าเราเนี่ยมีการ search เรื่องอะไรบ้างนะคะเวลาที่เราจะลบนะคะก็กดที่เลือกด้านบนนะคะทุกคนนะแล้วก็กดติ๊กเลือกนะคะเป็นอันๆแบบนี้ได้เลยนะหรือว่าถ้าใครนะคะจะกดลบประวัติทั้งหมดก็กดด้านล่างนะคะเลือกลบประวัติการค้นหาทั้งหมดแบบนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็กดลบทั้งหมดตรงนี้ได้เลยค่ะเขานะคะก็จะแจ้งเตือนคล้ายๆกับประวัติการดูเลยเนาะก็คือลบประวัติการค้นหาทั้งหมดนะคะจากหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ผ่านมาค่ะเรานะคะก็กดลบไปได้เลยเท่านี้นะคะประวัติการค้นหาใน TikTok เนี่ยก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นวิธีในการลบประวัติการค้นหาแล้วก็การดูคลิปใน TikTok นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองวิธีนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถทำได้ในศูนย์กิจกรรมนั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธี TikTok ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ TikTok นะคะหรือว่าคลิปอะไรก็ได้นะคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย